ตำรวจนะคะก็ยังไม่สรุปเหตุที่หญิงขับรถตกทางด่วนโทเวว่ามาจากการจงใจฆ่าตัวตายหรือประมาทกันแน่ค่ะแต่จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่ารถคันเกิดเหตุมีการชนกับแนว barrier ที่เปิดไว้จริงโดยพบว่า barrier ถูกเปิดไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ในช่วงที่มีน้ำท่วมและก็ไม่ได้ปิดกลับตามเดิมซึ่งเป็นต้นเหตุที่ทำให้ผู้เสียชีวิตขับรถไปยังจุดเกิดเหตุได้ติดตามจากรายงาน
ร่องรอยล้อรถของนางสาวปัสนียาศรีสิทธิกุลซึ่งอยู่ตรงแนว barrier บนทางด่วนโทเวช่องทางขาเข้าจากดอนเมืองเป็นหลักฐานที่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานพยายามพิสูจน์ข้อเท็จจริง เพื่อหาข้อสรุปว่า รถของนางสาวปัสนียาซึ่งตกจากทางด่วนเกิดสาเหตุใด ระหว่างความประมาท ตั้งใจขับรถตกลงมาหรืออุบัติเหตุ จากข้อมูลของตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานพบว่าจุดเกิดเหตุจะเป็นลักษณะถนนต่างระดับจากพื้นราบเพื่อขึ้นสู่ทางด่วนโดยจะมีแนว barrier เปิดอยู่สามแท่นความยาวประมาณหกเมตรจากการตรวจสอบแท่น barrier สองแท่นพบว่ามีร่องรอยถูกเฉี่ยวชน ได้รับความเสียหายแต่ไม่พบว่ามีร่องรอยเบรกรถทำให้เชื่อว่านางสาวปัสนียาเมื่อกลับรถตรงช่อง barrier ที่ถูกเปิดออกจากนั้นได้ขับย้อนศรเข้าไปในถนนที่ไม่เปิดใช้จนชนกับ barrier แนวสุดท้ายที่กั้นขอบถนนและตกลงมาเพื่อให้ได้ข้อมูลที่แน่ชัดมากขึ้นทีมข่าวจึงทดลองขับรถจากพื้นราบเพื่อขึ้นทางด่วนในความเร็วปกติคือ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและพบว่าหากขับรถปกติก็จะเลยจุดเกิดเหตุทันทีซึ่งสอดคล้องกับประชาชนที่ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำที่ยืนยันว่าหากไม่สังเกตก็จะไม่พบว่ามี barrier เปิดอยู่เนื่องจากจุดดังกล่าวเป็นจุดที่เชื่อมต่อระหว่างพื้นราบกับทางขึ้นทางด่วนและโอกาสที่จะขับรถเลยไปยังจุดเกิดเหตุก็ค่อนข้างยากเพราะไม่ใช่เส้นทางที่จะต้องขับรถผ่าน
ไม่เห็นนะถ้าไม่เห็น เพราะถ้าคนไม่สังเกตจริงๆไม่เห็น แล้วก็ถ้าไม่คุ้นจริงๆก็ไม่เห็นเหมือนกัน ขึ้นไปงั้นแล้วเราจะเลี้ยวเลยมันไม่ได้อะ ถึงบอกว่าเลี้ยวไม่ได้อะยังไงก็เลี้ยวไม่ได้
ขณะที่เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงยอมรับว่า barrier ได้เปิดไว้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อให้ประชาชนนำรถมาจอดหนีน้ำท่วมและได้เปิดไว้ตลอดเพื่อให้เจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงโดยหลังจากนี้จะดำเนินการปิดและหาวิธีป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีก
หลังจากนี้ถ้าเกิดเราจะเข้ามาทำงานเราถึงจะเปิด เปิดแล้วก็ปิดนะครับ จะไม่เปิดปล่อยไว้แล้ว เปิดเฉพาะกรณีเข้ามาทำงานเท่านั้น แล้วก็ปิดเมื่อเสร็จงานครับ ทางแขวงก็จะย้ายย้ายจุดเข้าไป เพื่อให้ให้มีระยะที่ว่าหากชนล้มแล้วยังยังไม่ตกสุดสุดสุดเส้นทางครับ
แม้คดีนี้ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเกิดจากความประมาทหรือการฆ่าตัวตายแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นบทเรียนสำคัญของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะหาทางป้องกันไม่ให้เกิดเหตุอีกโดยเฉพาะการบล็อกเส้นทางและเพิ่มไฟส่องสว่างบนทางด่วนเพื่อไม่ให้เกิดเหตุทั้งจากความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจของผู้ใช้รถใช้ถนน นิติทัศน์ ถาวรกูล ห้องข่าว NBT
นาน